ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ปีกล้วยเกิดทางทิศตะวันออกอีกแล้วนะคะ หวยลาวนะคะ วันพรุ่งนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะเฮาก็จะพากันมาขอโชคเนาะฝนตกนะคะท่านผู้ชมอ่ะถือเอาย่ายอ่ะท่านผู้ชมค่ะกะมาขอดึกๆดื่นๆเอาอ่ะเฮาก็เพื่อท่านผู้ชมนะคะท่านผู้ชมค่ะก็จะ
เฮ้ยคือหนาวแต่ว่า หนาวเนาะมันลม
มาฝนตกนะคะเอานี่ ปีกล้วยนะคะท่านผู้ชมค่ะเขาจะ
อ้ามางามแท้
ปาดงามกันเนาะเดี๋ยวเขาก็สิซองซะก่อน
เนาะปีกล้วยอิหยังมาสมบูรณ์คักแท้มื้อนี้แยงให้ท่านผู้ชมเพิ่นเบิ่งแหน่
ออกทางทิศตะวันออกนะคะท่านผู้ชมค่ะ
ป๊าดมาปีใหญ่แท้
ออกอีกแล้ว
งามเนาะ ป๊าดมาปีใหญ่ปีงามแท้
งวดที่แล้วที่ไอ้ที่อีหยังก็เก้าอีหยังก็94แม่นบ่ก็คือตอนยังบ่ทันได้ออกหมากแบบนี้ล่ะ
อืม
ท่านผู้ชมค่ะเอาเดี๋ยวเราจะส่องตัวเลข
ปีมางามแท้
เดี๋ยวเราจะส่องตัวเลขก่อนนะคะท่านผู้ชมค่ะเพื่อเห็นอ่ะยายเห็นบ่มาย่างมาบ่มีหยังดอกแปนอยู่ดอกแปนอยู่อ่ะตอนนั้นเราเห็นอีหยังก็
ญาติเด้ อเจ้าค่ะ
เราเห็นอีหยังก็755เนาะตอนนั้นเนาะ
โอ้ย
โอ้ยยายสูงๆจักหน่อย แหน่
sorry sorry
โอ้ยเนาะ
สาธุสาธุสาธ
แมุ่นอีหยังล่ะนี่
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อ่ะเจ้าที่เจ้าทานเอ้ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะตัวเลขก่อน อ่ะ
สาธุเด้อแม่
โอ้ยผู้ใดมาตัดนะคะท่านผู้ชมคะนี่งามงามใหญ่คัก
มันบ่อยู่ต้นกล้วยนี่เด้
โอ
อ้
คือใหญ่คักแท้
โอ้แม่อันแม่ตานีเอ้ยแม่ตานีขออนุญาตเบิ่งต้นกล้วยตัวเลขโชคลาภเด้อ
เพื่อเห็นตัวเลข
ลูกหลานก็บ่ได้มานั่นดอกลูกหลานมาขอโชคขอลาภ
ป้ามันลมแห้งคัก่แท้
แหน มางามแท้ต้นปีกล้วยก็ได้งามโพดงามพะโลพะงามแท้
ลมนะคะท่านผู้ชม เห็นบ่ เอาเดี๋ยวเราจะอันนี้นะคะอ่ะถือกล้องไว้ให้แหน่
แต่ว่าเห็นอยู่เห็นเทิงๆนั่นล่ะ
บ่ เห็นไส
อันเด้ของเทิงๆนี่ดิ
บ่เห็นตัวใด
ตัวเลขตัวน่ะอันเด้เอาจับไปใกล้ๆนะ
บ่ บ่เห็นตัวใด
ให้ท่านผู้ชมเพิ่นเบิ่งแต่ว่าเห็นอยู่เพิ่นสิเห็นคือกันบ่นั่น
เอาเดี๋ยวถือไว้ก่อนนะคะอ่ะถือไว้ถือไว้สีนี้จุดเทศแต่ทูปตัวเลขนะคะเอาคือมาล่มสิ
ตกใจหมด เห็นสองเห็นสองเห็นเจ็ด
เดี๋ยวก็ได้
เห็นศูนย์อ๋อคือชัดแท้นั่นเลขสองเลขเจ็ดแหม
บ่
เออ
อ่ะ ผู้ใดสิไปเป็นแนวทางก็นี่เด้อท่านผู้ชมคะ
ตัวบักใหญ่หนึ่ง อืม
เด้อ
ใช้วิจารณญาณในการรับชมให้ท่านผู้ชมเพิ่นเบิ่ง
ขอ เนาะ แนวทาง
ถ้าเพิ่นเห็นตัวใดก็ได้ให้เพิ่นเบิ่งเอา
ตัวเลขนำโชคเนาะ
ให้เพิ่นเบิ่งเอาตัวใดที่เพิ่นเห็นก็ได้
โอ้คือล่มก็ได้อย่าดึงล่มอย่าดึงล่ม
แต่ว่าอันนั้นที่เห็นนั่นเห็นเจ็ด เห็นเจ็ดเห็นสอง กับว่ามันสองมันศูนย์นี่ละไปจั่งซี้ละ ให้ท่านผู้ชมเพิ่นเบิ่งเอาโลด
เพิ่นเคยให้ไหมคะปีกำลังออกจังซี่เนาะ
อืม อืม
เอาเพิ่นให้เป็นตัวเลข
อืม
เลขธูปนะเพิ่นเคยให้
โอ้มันนี่มางามแต่ปีกล้วยอิหยังใหญ่เนาะ
จอบอยู่เนาะ
จะแม่นสมบูรณ์เนาะ
แปลก ออกมาสอง
มาสมบูรณ์แต่ท่านผู้ชม
อันข้างก่อนนะคะท่านผู้ชม ข้างก่อนนะคะขออนุญาตเด้อข้างก่อน ก็ได้เนาะ
อืม
ข้างก่อนน่ะก็ได้นะคะท่านผู้ชมคะ ก็ขึ้นผ่านเลขธูปนี่ล่ะ
นี่
อ่ะข้างนี้บัดที่นี่ออกมาอีกก็มาทางทิศตะวันออก
เห็น 27โอ้ปวดแขน
แปลกนะคะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวเด้อ ขอส่องขาก่อนย่านเฮือนเด้
อยู่ดอกบักหักมันบ่มาบ่นมากวนมัน
ส่องก่อน ปาดที่โถ
งามแต่
งามเกินเนาะ ต้นกล้วยก็ได้
ปีกล้วยอิหยังอั่นมาสมบูรณ์คักแท้
เนาะงามคักน้อย
ใหญ่คักใหญ่แน่ปีกล้วยอิหยัง
อ่ะ จุดธูปแล้วนะคะท่านผู้ชมคะเพิ่นเคยให้เนาะ
มันตัวเลขอิหยังใหญ่ๆมันเอาลงมาเก็บ
ฮะ ใส่
ว่ามันอ๋อมาเบิ่งทางนี้ก็คือ 271นั่นหนึ่งอยู่ข้างหลังนั่นตัวบักใหญ่หนึ่ง
70 บ่
นี่สองนี่เจ็ดนี่หนึ่ง
เด้ ล่ม
ตัวบักใหญ่อิหยังล่ะลูก
ล่มสิถือแว่นตานะ
งามแท้271 ตัวบักใหญ่หนึ่ง
เด้ เพิ่นเห็น271นะคะท่านผู้ชม
งามคักคือหยังนี่
แนวทางเด้
ให้ท่านผู้ชมเพิ่นเบิ่งอันบางคนอาจจะบ่เห็นคือกันเนาะ
อ ผู้ใดมักก็เอา ไอ้ตามไปถึงฮอดวันที่1ก็ได้นะคะเนาะยาย
ตัวเลขบางคนก็เห็นบ่คือกันเนาะ
เนาะ 271
แล้วแต่ แล้วแต่บุญวาสนา เบิ่งเห็นบ่คือกันตัวเลขก็ได้
ค่ะถ้าแม่นผู้ใดมักเลขธูปก็รอเอาเลขธูปนะคะท่านผู้ชมคะขออนุญาตเด้อเจ้าที่เจ้าทานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงณที่นี้นะคะ
อืม เออ เออ อุ้ยมันหนาวมาลมเถอะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะพุทโธตยะตะลินะนะโมตุ ปิสาสุ ตุตมะสังโฆยะถาพุทธมะพุทโธปิสาปันโนปุโสสังฆปุสาสิตานังลังคังรา
อืม
สีวลีมหาเถระหังมันทามิทันตังหังมันทามิตาตะโยหังมันทามิสัพพะพุทธธรรมสังฆปุจิมิ สิ่งใดๆที่เคยเป็นก็ขอให้ที่สถานที่นี้เด้อ มาช่วยเปิดรหัสลับให้ในเด้อหวยลาววันพรุ่งนี้นะคะอ่ะ4มาแล้วเด้อท่านผู้ชม4มาแล้ว4มาแล้วนะคะ4มาแล้วนะคะชัดไหม ชัดไหมคะเลข4มาแล้ว อ่ะเลข4มาแล้วเด้อ อ่ะ เลข4นะคะท่านผู้ชมค่ะ โอ้ย
อืม มันมาบ่ายผม
อ้าวอยู่คนละแก่ละมุมเนาะยายเจ้าก็เว้าไปซะบักทั่วทีบเนาะ
อ๋อกูก็นึกว่ามึงมาบ่ายผมกูนึกว่าอีหยัง
ใบตอง
ใบตองเนี่ยก็เบิ่งเนี่ยมันท่อนละสูงๆใบตองก็เบิ่งกูก็ใบตองเนี่ยเป็นหยัง
โอ้
นิสัยใบตองมึง
ยมึงก็ได้เนาะ
มึงเบิ่งดีๆว่าไสใบตองมึงกูถามเนี่ยเบิ่งกูกับใบตองเนี่ยคนละที่กันโลด
อ่ะเลข4นะคะท่านผู้ชม
มันสูงๆพุ่น
มันขี้เกียจหมดเนาะ
อ๋อคือเป็นคือมือคนใหม่คนขี้งูก็ได้ลูก เนี่ยกูนึกว่ามึง
อ้าวยายนี่เนาะ มึง ก็บ่มีหยังเด้อล่ะ
งั้นกูสิถิ่มล่มเลี้ยนให้จากมือเท่านั้นตัว
อ้าวบ่มีมารยาท
แต่แล้ว
ค่ะท่านผู้ชมคะเลข 4มาแล้วเนาะเออเจ้าที่เจ้าทานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงเด้อ
ที่นี่แม่
ผู้ข้ามาขอโชคขอลาภเด้อหวยลาวเด้อเคยขออยู่นะเจ้าค่ะไอ้ปีกล้วยออกมาทางทิศตะวันออกลูกหลานกะ บ่ได้มารบกวนเด้อมาขอสุขขอลาภขอพึ่งพา บารมีนะเจ้าค่ะก็ ถ้ารบกวนก็ขอโทษขออภัยเด้อผู้ข้ากับมนุษย์สานางเด้อ สิ่งใดที่นั่นนี่ มึงรอสักก่อน มึง มาควักกูหยังบับปับเดี๋ยวนี้ นี่ซื่อๆเลยบ่ สี่อย่างเนาะท่านผู้ชม46 46นะคะท่านผู้ชมคะ46นะคะ46นะคะท่านผู้ชมคะ46มาแล้ว โอ้ยอัน ผู้ข้าก็นับถือเด้อปีกล้วยออกทางทิศตะวันออกเพิ่นก็ว่านะคะว่าอันให้โชคให้ลาภผู้ข้าก็เลยมาขอ ก็ขอโทษขออภัยเด้อมารบกวนลูกหลานกะมาขอพึ่งพาบารมี เพิ่นก็ซากะลือว่าถ้าปีกล้วยออกทางทิศตะวันออกก็ศักดิ์สิทธิ์ผู้ข้าก็เชื่อผู้ข้าก็มาขอ46นะคะท่านผู้ชมค่ะ46เขาก็สิ ก็สิขอ ก็สิเอาน้ำนี่ล่ะเจ้าค่ะนี่ก็46หรือ44บ่44 44บ่ยาย44เนาะเอามึงก็บ่ไป
เออสิ
โอ้ยอีนี่ ให้มาเป็นหมู่ก็จะเป็นอีหยังนะคะท่านผู้ชมค่ะ
เดินมาตัวยืนตัวหดนี่
อ่ะ เนาะ เดี๋ยวนี้
กูนี่แม่กูนี่แม่ยืนตัวหดนี่แม่
เอา บ้านเล่นนะปูเนาะ
เห็นแล้วตัวเลขน่ะเพิ่นให้แล้ว
44เดี๋ยวเอาอีกตัวหนึ่งนะเจ้าค่ะเอาสามตัวตรงรถเด้อเจ้าค่ะเอ้ย เอามาผดมาพายลูกหลาน4424ก็ได้นะคะท่านผู้ชมค่ะเป็นแนวทางนะคะในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลลาวนะคะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะท่านผู้ชมค่ะเป็นความเชื่อนะคะส่วนบุคคลเด้อ
ว้า
ก็มาขอสู่ขอ
เสียงเด็กเรียน
มือก็สายๆเนี่ยนะคะท่านผู้ชมค่ะเพราะว่าก็ได้แงนหนาวนะคะ
โอ้
เพราะว่าต้นกล้วยก็สูงคักสูงแน่งามคักงามแน่พุ่นน่ะ
ยต้นกล้วย ปีกล้วยก็งามเนาะ พูดน่ะ
เอ้
อู้
ย
สมบูรณ์คักเนาะ
เบิ่งความสูงนะคะท่านผู้ชมค่ะความสูงนะคะสูงสูงบ่แม่นสูงธรรมดา
งามพร้อม เอาหม้องหันเพิ่นขึ้นนอแดงๆงามแท้
อ่ะ ใส่ล่ะ
นั่นเด้หม้องเพิ่นโผล่ออกมาเนาะแดงงามเนาะ
นี่ เห็นตัวเลขอยู่บ่ยาย
นั่นแหมแดงๆงามๆนี่แหมเห็นบ่นี่ นั่นแหมโผล่ออกมางามคัก
เอา เจะเห็นเลขอยู่
โตอิหยังเนาะมางองๆแงงอยู่นั่น
เนาะ
เออเป็นคือตัวเลขอยู่แต่ว่าเราเบิ่งบ่ชัดไง
เห็นอยู่บ่
งองๆแงงอยู่เออ
แม่นบ่แต่เก่าอยู่ดอกเพิ่นตัว
โอ้ยเพิ่นแดงจึ่งครึ่งอยู่
เนาะผู้น่ะท่านผู้ชมคะจนว่าได้แงนหน้าสุดๆพุ่นเด้เดี๋ยวนี้
มันสูงต้นกล้วยต้นนี้เพิ่นสูงคร
เอา เลขตัวหนึ่งเลขัตัวหนึ่งล่มก็ล่มนะคะดีอยู่เพิ่นบ่ให้ฝนตกนะคะ
บ เออ เออ
ผู้ขาก็เนี่ย
ตอนเราไปเมืองหันฝนตกรินเด้
มองซ้ายมอง
ตอนเราย่างมา
ลูกหลานมาขอสู่ขอลาภเด้อเจ้าที่เจ้าทานเจ้าค่ะ บ่ได้มารบกวนเด้อเพิ่นซาเพิ่นลือว่าปีกล้วยอัน ศักดิ์สิทธิ์นะเจ้าค่ะก็ผู้ข้าก็ขออนุญาตเอาตัวเลข
กล้วยนำโชค
40บ่ว่า440มัน ก็ขอโทษขออภัยเด้ออัน FC ผู้ข้าก็สิโยกเยกโยกเยกได้นะจักหน่อยนะคะท่านผู้ชมค่ะก็ อันตื่นๆเต้นๆแหน่ก็ อยากบอกว่าย้านนำแหน่พุ่นล่ะ <laughs> เอื้อยมันก็ว่ามีคนมาจับนะคะท่านผู้ชมคะก็ ผู้ข้าก็สิเห็นตัวเลขตัวที่สามก็สิขออนุญาตฟ้าวแล่นเพื่อ เอาก็จัง73เถอะนี่ ฮะ นี่แหม
มันมีหยังแพ็กๆอืม
ข่อยนี่ล่ะโอ้ยเนาะ นี่คือจัง73นะคะท่านผู้ชม เห็นบ่ เนาะอันนี้ก็7อันนี้คือจัง73นี่เด้ นี่7เอาเฮาก็สิเอาตามตัวเลขธูปนะคะท่านผู้ชมคะอันนี้ก็เพื่อผู้ใดมองเห็นตัวเลขเนาะ เพื่ออยากเอาไปเป็นแนวทางนะคะ449 449นะ ผมกูยาวปานนั้นบ่
เอ้ยผมก็ว่า
เบิ่งข้างหลังกูกัน
โอ้ยผมมันก็บ่ได้ยาวปานนั้นเด้ออีนี่แหม
449นะคะท่านผู้ชมคะก็ ขอขอบพระคุณเด้อก็สิสายเนี่ยจัก